สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนมอเตอร์ของเครื่องดูดผงหมึกนะครับ อาการมันเปิดไม่ติดนะครับ เช็คดูแล้ว เป็นมอเตอร์ช็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงเอามอเตอร์ ตัวนี้ใส่นะครับ ก็ 240 โวลต์ครับตัวนี้ แต่ว่ามันอาจจะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ ต้องได้ดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีดัดแปลงกันนะครับ ตอนแรกให้เรารื้อ ชุดมอเตอร์ตัวเก่าออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ ให้ตัดสายเลยนะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะ สายนี้นะครับ กับสายนี้นะครับ แต่ว่าสายที่ เสียบนะครับ จากจุดนี้ มาหาสวิตช์นะครับ ไม่ต้องตัดนะครับ สายนี้ ก็คือเดี๋ยวผมเอาชุดมอเตอร์ออกก่อนนะครับ ให้ตัดเหลือไว้แบบตามผมเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัด ให้มันเหลือแบบนี้นะครับ สายนี้ก็คือสายไฟมาสวิตช์ไม่ต้องตัด แต่สายสวิตช์ไปหา ตัวมอเตอร์ตัด1สายนะครับ สายปลั๊ก มาหามอเตอร์ตัด1สายนะครับ จะเหลือแบบนี้นะครับ ตัดออกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะต่อแบบผมนะครับ ถ้าจะดัดแปลงเอามอเตอร์รุ่นนี้ใส่นะครับ ก็ตัดแบบนี้เลย ทีนี้เราไป ดัดแปลง มอเตอร์ตัวนี้ ใส่กับฝาครอบ ของมันนะครับ ให้มันใส่ได้พอดี ให้เราไปหาพรมหรือหา อะไรก็ได้ หาผ้าอะไรก็ได้นะครับ มา ดัดแปลงให้มันพอดีกับมอเตอร์แล้ว เสียบลงไปจะพอดีกันกับตัวล็อกมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ลืมบอกนะครับ ให้เราตัดเอาฟิวส์ตัวนี้มาด้วยนะครับ ฟิวส์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัดมาแล้วมันจะได้มาแบบนี้นะครับ ฟิวส์ก็คือฟิวส์ยังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ให้เรา มาไว้ต่อกับ สายนี้นะครับ ก่อนเข้ามอเตอร์นะครับ โอเค ตัดไว้นะครับ ไปหากาวยางแบบนี้มานะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ แล้วก็ มาทา จุดนี้เลยนะครับ เราจะติดฝาตัวนี้เข้ากับตัวนี้เลยนะครับ ปิดสนิทเลยนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ กาวตัวนี้ ร้านค้าที่เขา ขายอุปกรณ์พวก งานช่างพวกอะไรประมาณนี้นะครับ ติดแล้วก็ ใส่ฝาครอบเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ ปล่อยให้มันแห้งนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ก็ไปหาผ้าหรือเป็นพรมก็ได้นะครับ ให้มาตัด เป็นให้มันพอดีกับนะครับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ทากาวติดผ้าตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราทากาว ตรงหน้าพรมตรงนี้แล้วก็ มาติด ให้รูมันตรงกันนะครับ แบบนี้นะครับ ติดเลยครับ นะครับ ให้รูมันตรงกันแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็รอให้มันแห้งนะครับ ระหว่างที่รอกาวแห้งนะครับเราก็มาบัดกรี ฟิวใส่นะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับของมอเตอร์ แต่ว่า เวลาเราไปใส่ฝั่งที่มีฟิวต้องอยู่ฝั่งทาง สวิตช์นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ ทางที่มีฟิวนะครับ มาอยู่ทางสวิตช์นะครับ ส่วนทางที่ไม่มีฟิวมาอยู่ทางปลั๊กที่เราจะเสียบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเปิด test แล้วก็ประกอบอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กแล้วลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมนะครับ โอเคครับผมก็ติดใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อสายเสียบสายนะครับ แล้วก็มา test ดูนะครับ ก็ดูดแรงดูดดีปกตินะครับ โอเคครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาทำดูนะครับสวัสดีครับ